มาต่อที่เรื่องน่ายินดีทางการศึกษากันบ้างนะครับ ทางสถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้ สาม ครับ ได้จัดพิธีซ้อมเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ระหว่างวันที่ สามสิบ ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม ณ กรุงเทพมหานคร ที่วิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ มีพิธีซ้อมพระราชทานปริญญาบัตรนะครับ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของสถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้ โดยมีนายประเสริฐแก้วเพชร นายกสภาสถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้ สาม ดอกเตอร์ปรีชาเวชศาสตร์ ผู้อำนวยการสถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้ สาม ดอกเตอร์สิทธิพงษ์นกแอนหมาน ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ และคณะผู้บริหารสถาบันการศึกษาในสังกัดนะครับ มีผู้ปกครองและก็ครอบครัว ต่างมาร่วมกันแสดงความยินดีกับบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษา ด้านผู้อำนวยการสถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้ สาม ก็กล่าวครับ ว่าสถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้ สาม ดูแลในกลุ่มจังหวัดภาคใต้ชายแดน ประกอบด้วยจังหวัดสตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส มี เก้า วิทยาลัยในสังกัด ในการทำหน้าที่ผลิตปัญญาชนคนอาชีวศึกษาออกสู่ตลาดแรงงาน ซึ่งปัจจุบันถือว่ามีความต้องการสูง
โดยที่ผ่านมาได้เพิ่มอัตรากำลังคนอาชีวศึกษาให้ได้รับการศึกษาชั้นสูง ขั้นสูง โดยเปิดสอนระดับ ปวช ปวส และปริญญาตรี สาขาปฏิบัติการ โดยปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนผู้สำเร็จการศึกษาจำนวน ห้าร้อยแปดสิบแปด คน ใน สิบสอง หลักสูตร เป็นหลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต สายเทคโนโลยีหรือสายปฏิบัติการทรบ หลักสูตร สอง ปี รูปแบบทวิภาคี โดยได้รับความร่วมมือจากสถานประกอบการในพื้นที่ เปิดโอกาสทางการศึกษาให้แก่บุคลากรขององค์กร ได้ทำงานควบคู่กับการเรียน และได้รับการรองรับคุณวุฒิเทียบเท่าการศึกษาในระดับอุดมศึกษาทุกประการ การันตีเรียนจบมีงานทำ
ภาคใต้สาม มีผู้สำเร็จการศึกษาสามปีการศึกษาคือปี สองพันห้าร้อย หกสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ บัณฑิตนะครับที่จบมีทั้งหมด สิบสอง สาขา วิชาเป็นสาขาวิชา ปริญญาตรีสายเทคโนโลยีหรือสายปฏิบัติการเพราะฉะนั้นบัณฑิตที่จบไปเนี่ยเป็นบัณฑิตที่ มีความพร้อม ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ไม่ว่าจะเป็นด้านคุณธรรมจริยธรรม ด้านทักษะ การใช้เทคโนโลยีระบบดิจิตอลตลอดถึงความชำนิชำนาญด้านทักษะความเป็นเลิศด้านวิชาชีพที่จะนำชีวิตไปสู่การประกอบอาชีพนำพาซึ่งคุณภาพชีวิตครอบครัวและสังคมชุมชน ไปสู่ความเจริญก้าวหน้าของประเทศชาติครับ
เ
ด้านนายนันทชัยทองเกียรติผู้จัดการฝ่ายวิศวกรรมบริษัท แมนเอโฟเซนฟู้ดจำกัด ผู้ได้รับปริญญากิตติมศักดิ์ซึ่งเป็นการอนุมัติปริญญากิตติมศักดิ์คนแรกของสถาบันการอาชีวศึกษา เปิดเผยว่าสถานประกอบการของตนเองได้ให้ความร่วมมือกับสถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้ สาม ในการสร้างระบบทวิภาคีมาอย่างต่อเนื่อง และเข้มแข็ง โดยเล็งเห็นถึงศักยภาพของบุคลากรสายอาชีพที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาฝึกฝนทักษะปฏิบัติงานจริงในสถานประกอบการ เพื่อเพิ่มพูนทักษะและพัฒนาตนเองให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ที่สำคัญนักศึกษาสามารถเรียนควบคู่กับการทำงานได้ เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย และลดปัญหาการว่างงาน เพราะตลาดแรงงานยังขาดแคลนบุคลากรสายอาชีพอยู่มาก
การอาชีวศึกษาภาคใต้สามก็เป็นเรื่องของการต่อยอดนักศึกษาที่เรียนในสายของจบปวสนะครับมาแล้วสามารถที่จะเรียนต่อในระดับของปริญญาตรีได้ ซึ่งในการเรียนการในระบบของทวิภาคีร่วมกับสถานประกอบการเนี่ยเด็กก็จะมีคุณภาพนะครับมีทักษะสามารถที่จะได้ลงปฏิบัติของจริง สามารถที่จะอยู่ในวัฒนธรรมขององค์กร หลังจากเด็กที่ผ่านจากตรงนี้แล้วเนี่ยตัวการันตีในเรื่องของคุณภาพของการศึกษาเนี่ยรับรองว่าเด็กสามารถที่จะทำงานได้ ก็จะเป็นตัวชี้วัดว่าถ้าเขาจบออกมาแล้วเนี่ยไม่ตกงานแน่นอน สามารถที่จะทำงานต่อยอดได้ แล้วก็มีทักษะเพิ่มขึ้น
ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการอาชีวศึกษาจากทั่วประเทศในระหว่างวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษาปทุมธานี ก็เป็นภาพบรรยากาศของการซ้อมเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทั้ง ห้าร้อยแปดสิบแปด ท่านด้วยนะครับ
ครับ